มึงเฮ็ดหยังอยู่นี่ คือย่างออกย่างเข้าแท้
โอ้ย ข้อยหาเสื้อใส่อยู่ เสื้อใหม่ๆ ซื้อมาแล้วเอาไปซัก มันละหดแหม จักผงซักผ้าอิหยังบุ ซักแล้วละหย่อเข้าหย่อเข้าวะนี่แหม ใส่ก็บ่ได้ แน่นอิงติ่งอยู่
ห่วย มาซ่างว่าแท้ ผงซักผ้าอิหยัง ซักผ้าจั่งสิหดเข้าอยู่นี่
นี่เด้ เจ้าก็มาเบิ่งติล่ะ สองโตสามโตพุ้น ตอนไปซื้อก็คือจั่งว่าใส่ได้พอดีอยู่ บาดมาซักแล้วแน่นติ๊กเลยวะ เป็นนำผงซักผ้านั่นล่ะ
โอ้ย จั่งแม่นมึงเว้ากูงึดเนาะ
ก็แม่นล่ะเนาะ เจ้าอย่ามาเถียงข้อย
มันบ่ได้เป็นนำผงซักผ้าก็ยังว่า
มันเป็นนำหยังซั่น เจ้าคือฮู้ดีแท้
เว้ย มันเป็นนำมึงไข้ขึ้นน่ะนะ
นั่นแหล้ว
กูเห็นมึงกินบ่เซาสบเซาปากจักเทื่อ มันก็อ้วนก็ไข้ขึ้นนั่นตั๊ว กินแล้วก็ไปนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บาดนี่ เดือนหน้ากูว่ามึงแฮ่งสิใส่บ่ได้เลย
บ่แม่นดอก ข้อยว่ามันเป็นนำผงซักผ้านั่นล่ะ
เป็นนำมึงหั่น
เป็นนำผงซักผ้า
เป็นนำมึงหั่น
เป็นนำผงซักผ้า
ถ้ารู้สึกดีก็ให้แวะทัก แต่ถ้ารู้สึกรักก็ให้แวะไลค์ แต่ถ้ารู้สึกอยากเป็นแฟนก็ให้กดหัวใจ แต่ถ้าไม่รู้สึกอะไรก็ส่องต่อไปแบบเบาๆ
เธอว่าฉันสวยไหม
รู้ไหม สามสิ่งบนโลกเนี้ยที่ไม่เคยเจอมาก่อนมีอะไรบ้าง
อะไร
หนึ่ง พญานาค
สอง
มนุษย์ต่างดาว
สาม
คนที่สวยกว่าเธอจ้ะ
อ้าว แล้วนอนทำไมอ่ะ ฮะ นอนทำไม
อะไรอ่ะ
นอนทำไม
เขาจะนอนเขาจะนั่งมันจะเป็นอะไรก็เขาลาแล้วเนี่ย
คนต่อไปเชิญครับ เอ้า ป้า เป็นอะไรมาวันเนี้ย
ป้าปวดขาหมอ ไม่รู้เป็นอะไรพักนี้ปวดขาบ่อยๆ
เอาปวดข้างไหนป้า
ปวดข้างนี้
โอ้ มันเป็นเรื่องธรรมดาป้าที่ต้องปวดอ่ะ อายุเยอะแล้วอ่ะ
ข้างนี้ก็อายุเท่ากันไม่เห็นปวดเลย
นี่หามึง เสียงไอโฟน แสดงว่ารวยเติบ เอาขึ้นมาบัดไอโมบาย
ฮัลโหล ไผล่ะ โอ้ย อีแงดติ โอ้ย เพื่อนทุกข์ ตั้งแต่กูคบกับมึงบ่เคยมีเงินจักเทื่อ ทุกข์ตลอดนะกูเนี่ย กินข้าวแลงไปละแงด ได้หยังกินละเพิ่น ไข่ดาว โอ้ ถูกแฮงเนาะ ปีนี้ไข่ซื้อมันก็ได้ดาวกินเนาะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ยายแมว
ว่าจั่งใดเอาเสิร์ช
ขอยืมเงินแหน่
เอาหลายปานใดล่ะ คันเอาบ่หลายก็พอมีให้อยู่
เอา 10,000
ห่วย ตูด ตูด ตูด
เอา ตูด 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 ตัดสายไปจังซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจื้น ยายจื้น
อันใดคะ
ให้ถามเนี่ย
ถามหยัง
เจ้ามาจากบ้านใด
บ้านไก่คำ
ใส่มือ เบิ่งมืออยู่
เอ้า ก็เขียนใส่มือไว้เนาะ ย่านหลงบ้านแม่คนหลายเด้
บ้านหยังเกาะ
ไก่คำ
ยายฝ่ายมาจากบ้านใด
บ้านไก่คำ เอา มึงอยู่บ้านเดียวกันกับกูตินี่
แม่นตัว กูบ่ได้เขียนมาเนาะ บ้านไก่คำ
เขียนบ่เขียนกูก็บ่ว่าดอก คันว่าอยู่บ้านเดียวกันกูคือบ่เห็นมึงจักเทื่อ
อ้าว กูก็บ่เห็นมึงจักเทื่ออีหลีดิ
อ้าว
อยู่บ้านเดียวกันจั่งใดบ่เห็นกัน
อ้าว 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 อ้าว
อันมึงอยู่คุ้มใด
กูอยู่คุ้มวัด
กูก็อยู่คุ้มวัด
อ้าว สิมาอยู่คุ้มวัดนำกันจั่งใดก็บ่เคยเห็นกันจักเทื่อบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น อยู่คุ้มวัดนำกัน
เออ
เอา ถามเบิ่ง ถามเบิ่ง
อันนี้ก็อยู่คุ้มวัด มึงอยู่มุมทางใด
เฮือนกูนี่อยู่มุมทางโบสถ์
มุมทาง
ฉันตั้งรหัส ATM ตั้งหกหลัก เพื่อที่จะมารักษาเงินในบัญชีของฉันแค่สองหลัก ฉันทำไปเพื่อ
ในนายังมีข้าวเต้า ในใจเจ้าไม่มีอ้ายเลยเหรอ
ถ้าเอ็งมองข้าว่าหัวกะลาสมัย สุดที่เอ็งทนได้ ตามใจเอ็งเถิดแก้วตา
ทำนาก็หวังสิได้ข้าว จีบเจ้าก็หวังสิได้ใจ
เว้าพื้นคนละตาตีตาสวด เฮ้ย มักแท้ๆ มักเว้าพื้นคนนี่ เว้าเป็นตามีแฮงตับมีแฮงปอด เว้าแล้วโอ้ย เพิ่นมักแฮง ผู้ลางคนเว้าจนเอ็นคอขึ้น เว้ามันบ่ผิดดอก เว้าพื้นคนนั่น ว่าแต่ให้เขาได้ยิน
บางทีกูก็โพสต์ไป กูยังไม่รู้เลยว่ากูด่าใคร แล้วบางคนมันรู้ได้ไงว่ากูด่ามัน